เห็นหลายเพจเล่นประเด็นว่าตระกูลเกลเซอร์ตัดสินใจไม่ขายสโมสรแล้ว อธิบายว่ามันยังไม่จริงนะ เพราะว่าเมื่อคุณตัดสินใจขายสโมสรแล้ว นั่นแสดงว่าคุณต้องตัดสินใจแบบถี่ถ้วนที่สุดแล้ว การจะขายสโมสรมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆ เพราะคุณต้องไปแจ้งตลาดหลักทรัพย์ที่อเมริกาว่าคุณต้องการขายสิทธิสโมสรออกไป เพราะอย่าลืมว่าตระกูลเกลเซอร์ได้ซื้อสโมสรแล้ว ไปเอาไปเป็นบริษัทจำกัดมหาชนที่ตลาดหลักทรัพย์อเมริกา ซึ่งหากว่าถ้าพวกเขาประกาศขายไปแล้ว และสุดท้ายไม่ขายก็ถือว่าเข้าข่ายปั่นหุ้น ฉะนั้นมันจะมีบทลงโทษย้อนหลังแน่นอน และถูกปรับในระดับสูง อีกเรื่องหนึ่งก็คือถ้าเขาไม่ขายจริงๆ เขาจะจ้างบริษัทเรนกรุ๊ปมาทำไม เพราะบริษัทนี้เป็นคนดูแลจัดการซื้อขายทั้งหมด ซึ่งถึงแม้จะมีกระแสข่าวออกมาว่าทางตระกูลเกลเซอร์พยายามที่จะไม่ขายสโมสรแล้ว เพราะว่าพี่น้องมีความคิดเห็นไม่ตรงกันคนหนึ่งต้องการขายอีกคนหนึ่งไม่ต้องการขาย แต่เชื่อเถอะนะว่าสุดท้ายพวกเขาจะปล่อยสโมสรแน่นอน แต่ที่ตอนนี้พวกเขายังพยายามดึงเล่นแง่อยู่เพราะว่าต้องการมูลค่าที่สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ และอีกส่วนหนึ่งนะยังมีความมั่นใจระดับสูงว่ากลุ่มทุนกาตาร์จะยังมีความเป็นหนึ่ง ที่มีโอกาสได้สโมสรแห่งนี้ไปครอบครอง ด้วยผลประโยชน์อะไรหลาย ๆ อย่างที่เอื้ออำนวยให้ตระกูลเกลเซอร์ในธุรกิจด้านอื่น ๆ ของพวกเขามันย่อมทำให้พวกเขาต้องยอมเสียส่วนนี้เพื่อได้ส่วนมากแน่นอน แต่เพียงเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์มันอยู่ที่ว่ามีคนยื่นซื้อสโมสรแมนยูเยอะไงมันเลย ทำให้พวกเขาได้เปรียบในการที่จะสามารถปั่นกระแสเพื่อดึงศักยภาพในการขายสโมสร ให้ได้ราคาสูงที่สุดเท่าที่พวกเขาต้องการได้ และซึ่งว่ากันว่าข้อเสนอของกาตาร์สูงที่สุดในการยื่นซองประมูลมากกว่าเจ้าไหนๆ แต่ที่พวกตระกูลเกลเซอร์มันยังช้าๆก็เพราะว่ามันต้องการให้กลุ่มอื่นๆ เข้ามาแข่งขันเพื่ออัพราคามากขึ้นเท่านั้น แต่ยังเชื่อมั่นว่าท้ายที่สุดการซื้อขายสโมสรจะเสร็จสิ้นแล้วเสร็จก่อนตลาดหน้าร้อนจะเปิดแน่นอน แต่เพียงแค่ตอนนี้ทางผู้ขายกำลังเล่นแง่ส่วนผู้ซื้อก็เริ่มจะหมั่นไส้ผู้ขาย และพยายามกดดันกันทั้งสองฝ่ายเพื่อหาข้อสรุปให้เร็วที่สุด